เอามาป้อนลูก
ไม่ไอ
โอ้ย ยิบเดียวยิบเดียวกลัวเย็น
ลากเก้าอี้มานั่งมันก็ได้ลูกเนี่ยข้างหลังแม่เนี่ย
น่ารักจัง
โอ้ทำไมข้าวเหนียวเยอะจังวะ
พี่ช้างน่ารักไหม
ต้องมัดผมด้วยเหรอต้องน่ารักด้วยเหรอกินไอติมเนี่ย
พี่ช้างน่ารักไหม น่ารักไหม โอ้ย
อื
อืม
ม
โอ้ดูหน้าดูหน้า
ถูกใจ
ดูทำจดจดจด โชว์โชว์โชว์ท่าช้าง
ท้าช้างเหรอ
โชว์โชว์
ไหนช้างไงช้างไงไหมล่ะ
ไหนทำท่าช้างใหม่ดิ
ท้าช้างไงท้าช้างเหรอ
ทำท่าช้างใหม่ ทำท่าช้างใหม่ก่อน
ท้าช้างทำไง
ทำท่าช้าง
ทำท่าช้างดิ
ไปทานเหล้าได้ทีเดียว เริ่ม
ตอนเผลอ
ตอนเผลอ
อ้ำมุมมุม อืม
เดี๋ยวเขากินแบบโคนดีกว่า
นี่เขาอะไรเนี่ย
ลูกเดียว
ก็ได้ รสอะไรมะนาว
วานิลา
ตอนแรกก็สั่งมะนาวให้ลูก กลัวมันเปรี้ยว
มะนาวเชอร์เบตเหรอ
เอาข้าวเหนียวป้อนป้อนลูกนี่เนี่ย นู่น อันนี้กินไหมเนี่ยข้าวเหนียวอะ
นะลังเลแบบไม่ให้ลูกกินก็ได้เขาไม่กินนะครับ
กรอบกรอบชอบของกรอบกรอบ
กรอบกรอบชอบ
โอเคไหม
ของย่าเป็นรสเหล้า
อืมดูไง ของอันนี้ลำ
กินไอติมสองรอบแล้วแม่
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
กินไอติมสองรอบแล้ว
อืม
ไม่กินข้าวแต่มาอ้วนไอติมแทน
มันมีจานให้เหรอวะ
เลอะเทอะ
วันนี้ไปปู
ไปลองไหม
เอารสอะไร
เหมือนกันเหมือนลูกเลย
แคนตาลูป
อะไรร่วงแม่
ป๋า
ของเธอมีช็อกโกแลต
มากินนี่
อืมเอาอะไรได้ได้อู้ตัวใจมาแล้ว
เรียบร้อย
ความเลย
ซื้อใหม่
ร้อย
กินอีกไหมเอาแบ่งเขาไปก็ได้แบ่งเขาไปก็ได้
โอ้ตาย
เติมใหม่ก็ได้
พอไม่ มันไม่มีหม่ำแล้วลูก
อ่า
เอาใหม่ดิซื้อมาใหม่
ไม่เป็นไรเอาของพ่อมันก็ได้มันกินนิดเดียวไม่เยอะหรอก
แบ่งไว้ เอา
อ่าอันนี้หม่ำนี่
ทิ้งไว้ดิลูก
ได้ลูก นี่เอาของพ่อไปไม่เป็นไร
ทิ้งเลยอ่ะงั้นทิ้งไป
นี่นี่เอา
เดี๋ยวเขาหยิบ
โอ้
เก็บเก็บแล้วเฉย มันก็มาละลายบนโต๊ะอยู่ดี
อ๋อ เขาจะหม่ำไอ้นั่นเขาจะหม่ำกรอบๆด้วย
น้องน้อง เอานี่ไปเก็บแล้วเนาะ
มันที่มัน
ร่วง
มันตก เอาเนี่ย
เอา
เอาเลยไหม
เอามะนาว
ก็ไม่เอาแล้วเอากรอบๆนู่น
เนี่ยสั่งกันแม่อะไรกินเป็นถ้วยเลยกินเลยนะ
ไม่เอามันใหญ่ไป
ฮะ
สกู๊ปยิงเข้ากัน สกู๊ปมันก็ใหญ่เท่านี้แม่
เนี่ยมันก็อย่างนี้แหละลูก
หรือ
เอามา
ถ้าถ้าสองสกู๊ปมันจะเล็กลงไหม
ไม่ มะนาวเชอร์เบตสกู๊ปนะครับ
มะนาวเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ